สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ขอเสนอนะคะ วันนี้ขอเสนอนะคะ เหรียญนะคะเป็นชุดนะคะภาพเป็นชุดนะคะ อันนี้เป็นของหลวงปู่นาคนะคะ หลวงปู่นาคนะคะ แห่งวัดหนองโป่งนะคะ หลวงปู่นาคอยู่วัดหนองโป่งนะคะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ นะคะ อันนี้คุณยายเช่ามาตั้งแต่ปี2541 นะคะ 2541 เป็นปีที่หลวงปู่ทำพอดีนะ คุณยายไปเช่ามานะคะ คุณยายเช่ามากับมือเลยนะคะ อันนี้เป็นของแท้แน่นอนนะคะ นะคะ แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีอันนี้นะคะ มีเส้นเกศาหลวงพ่อพระครูวิเวกอรัญญวัฒน์นะคะ คืออันนี้ก็เป็นของหลวงปู่เหมือนกันนะคะ คือเป็นชื่อของหลวงปู่คือหลวงพ่อพระครูวิเวกอรัญญวัฒน์นะคะ นะคะ หรือหลวงปู่นาคนะคะ หลวงปู่นาคนะคะ แห่งวัดหนองโป่งนะคะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะเอยจังหวัดสระบุรีถูกต้องค่ะ โอเคนะคะ ชุดนี้คุณยายปล่อย1,000นะคะ1,000 บาทนะคะ1,000 บาทนะคะ แถมนะคะ แถมนะคะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของแถมนะ อันนี้ค่ะเป็นเหรียญ1 บาทนะคะ เรือหงส์นะ1 บาทเรือหงส์ปี 2520 นะคะ อันนี้แถมให้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบการเสนอราคานะคะ การเสนอราคานะคะหลวงปู่นาคนะคะ แห่งวัดหนองโป่งนะคะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีแค่นี้นะคะ โอเคค่ะ ติดต่อคุณยายนะคะ 096 นะคะ 396 8441 นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ